สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 51 พบกับ Sky wolf หลัวเฟิงออกจากถ้ำและมาถึงพื้นผิวหิมะเขาเดินช้าๆบนหิมะ ปรมาจารย์แห่งจักรวาลคือจุดสูงสุดของจักรวาล หลัวเฟิงกล่าวภายใต้ลมหายใจของเขา อย่างไรก็ตามไม่ใช่ปรมาจารย์ทุกคนจะมีพลังเท่าเทียมกัน เจ้าเมืองนั้นเป็นระดับบนสุด และพี่ใหญ่ผูตีนั้นอยู่ในระดับต้นแต่เขาไม่มีสมบัติเหมือนสตาร์ทาวเวอร์แม้ว่าเขาจะมีสมบัติอยู่สองสมบัติในขณะที่สมบัติที่ผูตีอาจมีด้อยกว่าของฟลามิงเอ็มเพอเรอร์ พลังแห่งดวงดาวได้ก่อให้เกิดสงครามระหว่างสี่กลุ่มชั้นนำที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงระหว่างดวงดาวในสนามรบนอกเขตใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องซึ่งนำไปสู่เนบิวลาวังวน9ดวงและวังวนก็สามารถฉีกอัศวินแห่งจักรวาลออกจากกันได้อย่างง่ายดายขุมทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุด หลัวเฟิงพยักหน้าในความเงียบตามที่ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวแว้เมื่อหลัวเฟิงกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลรวบรวมชิ้นส่วนโลหะสุดท้ายสำหรับสมุดบันทึก9เล่มเขาเกือบจะสามารถควบคุมสตาร์ทาวเวอร์ทั้งหมดได้ และถ้าเขาสามารถทำเช่นนั้นได้เขาอาจมีสิทธิในการพูดคุยกับเจ้าแห่งของจักรวาลอย่างเท่าเทียมกัน นั่นหมายความว่าฉันจะเท่ากับเจ้าจักรวาลเมื่อฉันกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลตราบใดที่ฉันสามารถควบคุมสเตอร์ทาวเวอร์หลัวเฟิงคิดในกรณีนี้ข้าจะต้องไม่เสียสมบัติชิ้นนี้ไปซึ่งแม้แต่ผู้มีอำนาจที่สุดในจักรวาลก็ยังอยากได้แก่นขององค์ประกอบแต่ละอย่างของสตาร์แมปเป็นสิ่งที่มีค่าที่ควบคุมจิตวิญญาณ ทาวเวอร์เพิร์ลและซีลิ่งสตาร์ไม่มีอะไรเทียบกับสตาร์ทาวเวอร์ได้มันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ยิ่งหลัวเฟิงคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นเท่านั้นว่าเขาคิดถูกที่จะทำตามเส้นทางของผู้อ่านวิญญาณ ครูบอกว่าการฝึกทั้งสองเส้นทางจะล้มเหลวในการสร้างกระบวนท่าที่7หลัวเฟิงส่ายหัวยังกล่าวว่าก่อนหน้านี้ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถเป็นเจ้าแห่งจักรวาลตามเส้นทางของเทพสัตว์ได้บางทีคนของเผ่าพันธุ์อนารอยชนบางคนสามารถจัดการได้ แน่นอนว่ามันเป็นข้อยกเว้นหลัวเฟิงรำพึงข้อยกเว้นไม่สามารถแทนอะไรได้บางทีครูอาจพูดเกินจริงไปหน่อยเพื่อโน้มน้าวฉัน หลัวเฟิงเดินทีละก้าวบนหิมะความคิดยังคงท่วมท้นอยู่ในจิตใจของเขาซึ่งได้รับผลกระทบจากสิ่งที่อาจายอพูดแม้ว่าหลัวเฟิงจะยืนยันต่อหน้าครูและตัวเขาเอง สิ่งมีชีวิตซ่อนตัวอยู่หลังแผ่นน้ำแข็งที่ยอดภูเขาน้ำแข็งจ้องมองไปยังความว่างเปล่าที่อยู่ไกลออกไป นั่นคือ ร่างที่พร่ามัวสั่นสะท้านและบินออกไป ร่อนลงบนทุ่งหิมะที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบล้านกิโลเมตร มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะที่มีความแวววาวเป็นโลหะทั่วร่างกายของเขา ตาของเขาเหมือนทับทิมและร่างกายก็ก้มลงเหมือนเสือชีต้าที่พยายามจะยืนด้วยสองเท้า เขาจ้องมองที่รอยเท้าบนหิมะ ฉันไม่เคยเห็นฝีเท้าแบบนี้ เขาตรวจสอบพวกเขาด้วยการงอหลังของเขาหลังจากนั้นเขาก็ตาสว่างขึ้น เป็นของมนุษย์หรือถ้าใช่ก็เป็นวันโชคดีของฉัน สู้ เขาออกเดินทางไปตามทางที่มองโดยสังเกตเห็นอีกก้าวหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร เขาเคลื่อนย้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าตามรอยเท้า และหลังจากทำเช่นนั้นหลายสิบครั้ง เขาก็เห็นเงาที่ลอยอยู่บนหิมะแต่ละก้าวของเขายาวกว่า 1,000 กิโลเมตร 55 มันคือมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะรู้สึกเบิกบานใจ ฉันเป็นคนแรกที่พบเขาซึ่งหมายความว่าฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ในความกลัวอีกต่อไป หู เขาพุ่งเข้าหาหลัวเฟิง หลัวเฟิงหันไปมองอย่างกระทันหันและเห็นสิ่งมีชีวิตที่บินมาหาเขา หลัวเฟิงเห็นร่างสูง2 เมตรที่ปกคลุมไปด้วยทองสลัวและดวงตาที่เหมือนทับทิม มันเป็นโลหะกาทูโออันดับ 626 ผู้ทรงพลังกำลังฆ่ากันเองในไอเฮลไม่มีใครเข้าใกล้กันถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้ เช่นเดียวกับคนที่อ่อนแอกว่าจะไม่เข้าใกล้จักรพรรดิผู้10อันดับแรก หากพวกเขาทำเช่นนั้นพวกเขาก็นำความตายมาสู่ตนเอง ผู้ชายอันดับ 626 กล้าท้าทายฉัน หลัวเฟิงกล่าวเขาเหยียดแขนซ้ายและลูกบอลสีดำ52 ลูกก็ปรากฏขึ้น ฉันจะทดสอบการเคลื่อนไหวครั้งที่สองของฉันกับคุณ กระบวนท่าที่สองนั้นซับซ้อนเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามมันมีพลังมากจนการแกะสลักต้องใช้ดาว 52 ดวงในการพกพา ได้สีทองจำนวนนับไม่ถ้วนเชื่อมโยงดวงดาวและเทพสัตว์ร้ายยาว 1,000 เมตรปรากฏขึ้นเทพสัตว์ร้ายนั้นเกล็ดบนนั้นแตกต่างกันหางที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดนั้นแข็งแกร่งที่สุด เกล็ดที่ส่วนอื่นๆในขณะที่ส่วนที่หางนั้นมีหนามแหลมและขยายออกไป มีความลึกลับของกฎอยู่ภายใน ความรู้สึกก้าวร้าวของมันเล็ดลอดออกมา พื้นที่นับล้านตารางกิโลเมตรสั่นสะเทือนเพราะเทพสัตว์ร้าย การรวมกันของดาว 52 ดวงเทคนิคลับอันทรงพลังและแนวคิดที่แข็งแกร่งของเทพอสูรหลังจาก 2,000 ปีส่งผลให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ เมทัลกาตัวโอกล่าวมนุษย์ข้ามาที่นี่ในนามหมาป่านภา หลัวเฟิงยืนอยู่บนหิมะพร้อมกับเทพสัตว์ร้ายที่ลอยอยู่ด้านบน หลัวเฟิงมองไปที่เทพสัตว์ร้ายด้วยความพึงพอใจ เขาใช้ท่านี้เพราะเขาต้องการลองในการต่อสู้จริง และดูเหมือนว่ามันจะมีพลังมหาศาล หลัวเฟิงมองดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะจากระยะไกล โบกมือและเทพสัตว์ร้ายก็หายตัวไปดาว 52 ดวงตกลงมาจากท้องฟ้าถึงฝ่ามือของเขา สิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะบินไปทางหลัวเฟิงอย่างระมัดระวังและยิ้มด้วยความเคารพ เขาหยิบแผ่นการจัดอันดับออกมา คุณมนุษย์โปรดดูด้วยตัวคุณเอง อันดับ หลัวเฟิงอ่านแผ่นจารึกและสำรวจอันดับและหมาป่านภาที่มอบเงินรางวัลให้กับทุกคนในนรกน้ำแข็ง ทำไม Sky wolf ถึงกระตือรือร้นที่จะหาฉันหลังจากที่เขาสัญญาว่าจะไม่ฆ่าฉันต่อสาธารณะ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลัวเฟิงก็ตัดสินใจไป พาข้าไปที่นั่น หลัวเฟิงกล่าวขณะมองดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะ กะทูโอตื่นเต้นและพูดว่า คุณมนุษย์ฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้พบคุณคนแรก ฉันจะพาคุณไปที่วังของปรมาจารย์แห่งเซาเทิร์นไอเฮลเดี๋ยวนี้ เขาเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังเซาเทิร์นไอเฮลทันที หลัวเฟิงมองดูพระราชวังจากระยะไกลและแผ่นน้ำแข็งที่มีอันดับอยู่รอบวัง คุณมนุษย์ฉันไม่กล้า teleport เข้าไปข้างใน ดังนั้นบินไปที่นั่นกันเถอะ กะทูโอกล่าว ไปกันเถอะ หลัวเฟิงพยักหน้า สู้ ลำแสงสองลำแล่นไปยังวังและคนใช้สองคนได้รับการแจ้งเตือน มีคนรับใช้7คนอยู่รอบๆวังของหมาป่านภา5คนถูกนำโดย Sky wolf จากภายนอกพวกเขาทำหน้าที่เล็กน้อยในขณะที่อีก2คนมีหน้าที่ดูแลพระราชวัง ใครใครกล้าบุกรุก คนรับใช้ของระดับจักรพรรดิก็ตะโกนหลังจากเห็นแสงไฟ คือว่า พวกเขามองดูพวกเขาอย่างระมัดระวัง มนุษย์ มันเป็นมนุษย์ พวกเขาสบตากันหลังจากระบุตัวมนุษย์ที่เจ้านายของพวกเขาต้องการจะพบ ฉันเองที่พามนุษย์มาที่นี่ กาตูโอกล่าวด้วยรอยยิ้ม โชคดีสำหรับคุณกาทูโอคุณจะได้รับการคุ้มครองนิรันดร์จากอาจารย์ คนใช้คนหนึ่งกล่าว มนุษย์ท่านอาจารย์รอท่านมากว่า200 ปีมากับข้าเถิดท่านทั้งสอง คนใช้พาทั้งสองเข้าไปในวังหลัวเฟิงสังเกตสภาพแวดล้อมและสามารถมองเห็นสัตว์ร้ายยักษ์นั่งอยู่บนบัลลังก์ มันคือ Sky wolf ของเผ่าอสูร หมาป่านภาดูใหญ่โตด้วยลำตัวที่ยาวกว่า10 กิโลเมตร ในขณะที่สัตว์เขาสีทองนั้นดูเหมือนมดกับช้าง มนุษย์ ดวงตาของมันเปิดและมองมาที่เขา หลัวเฟิงมองไปที่ Sky wolf จากระยะไกลและยิ้ม ทำไมคุณถึงมองหาฉันอย่างกระตือรือร้น จึงทำสัญญากับทุกคนในไอเฮลคุณต้องการอะไรจากฉัน อัญญประกาศคู่ Sky wolf มองไปที่กะทูโอซึ่งกำลังโค้งคำนับด้วยความเคารพ Sky wolf พูดช้าๆ คุณพาเขามาที่นี่กะทูโอ ใช่ กะทูโอตอบ โอเค Sky wolf พูด จากนี้ไปจะไม่มีใครกล้าแตะต้องคุณรอบวังของคุณ ครับ ขอบคุณครับคุณ Sky wolf กะทูโอตื่นเต้นมากจนร่างกายของเขาสั่นเทา เนื่องจากมีอันดับต่ำกว่า600คนเขาเป็นคนที่อ่อนแอกว่าในไอเฮลและต้องอยู่ในความกลัวตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขามักจะออกไปตามหาหลัวเฟิง โดยรู้ว่าเขาจะได้รับการคุ้มครองจาก Sky wolf ไปได้ Sky wolf ไม่อยากคุยกับกาทูโอมากนัก กาทูโอทักทาย Sky wolf ด้วยความนับถือและโค้งคำนับหลัวเฟิงด้วยความกตัญญูก่อนออกจากวังหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าในไอเฮล จุด ประตูถูกปิดลงทันที ประตูปิดแล้วมีแต่คนใช้ของคุณเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ หลัวเฟิงมองไปที่ Sky wolf บนบัลลังก์ตอนนี้คุณพูดอะไรก็ได้